ภูมิใจในรางวัลนี้ เพราะเฮียเป๊กของเรา ยังเป็นคนแรกและคนเดียวที่ครองรางวัลนี้ มาตลอด 6 ปีเต็ม นี่คือขวัญใจมหาชนอย่างแท้จริงครับ อย่างที่ผมพูดเมื่อปีที่แล้วว่า ถ้าปีนี้พี่เป๊กได้รางวัลนี้ 6 ปีติดต่อกัน พี่เป๊กจะต้องพิเศษขึ้น เฮียเป๊กของพวกเราจะต้องพิเศษขึ้นครับ เพราะปีนี้ The Guitar Mag Award ที่ผมสัญญาไว้ 6 ปี ปีนี้ครับ เฮียเป๊กเอาถ้วยทองไปเลย ถ้วยทองคำจริงๆ คุณมาดู คุณได้ฐานที่ไม่เหมือนใคร มันคือทองคำมันคือทองคำมันคือ 6 ปี ไม่มีใครได้ถ้วยนี้ เป๊กผลิตโชค ต้องได้แล้ว เฮีย ของแท้ แต่อันนี้ไม่ อันนี้เอาไปลงจำนำอะไรไม่ได้นะ มีคุณค่า เชิญพูดอะไรกับเราหน่อยครับเฮียครับ เชิญครับ
ว้าว สวัสดีครับผลิตโชคครับ ทุกคนง่วงกันหรือยังครับ ขอพูดนิดเดียว นะครับ ก่อนอื่นนะครับผมก็ต้องขอบคุณนะครับThe Guitar Mag เอาใหม่นะครับ The Guitar Mag Awards นะครับ 2023 นะครับ ที่ให้ผมได้รางวัล ถ้วยทอง ใช่ป่ะ
ใช่ ใช่ทองคำ
นะครับ ก็ จริงๆแล้วนะครับก็ผมจะได้รับรางวัลนี้แบบว่าไม่ได้เลยนะครับถ้าเกิดไม่มีแฟนๆที่คอย support นะครับ ผมก็ต้องขอบคุณ แฟนๆทั่วประเทศเลยนะครับที่ support ผมในทุกๆก้าวนะครับแล้วก็ ร่วมเดินทางมาด้วยกัน แล้วก็ไกลขนาดนี้นะครับ ไม่ได้เคย expect เลยนะครับว่าเราจะได้มาไกลกันถึงขนาดนี้นะครับ6 ปีแล้วนะครับ ก็ขอบคุณ GMM Grammy นะครับที่คอย support ผมนะครับแล้วก็ให้ผมได้ทำตามฝันของผมนะครับได้ทำเพลงแบบที่ผมต้องการอะไรอย่างเงี้ยนะครับ And โอ้ย ก็ขอบคุณ ใครอะ จริงๆขอบคุณทุกคนแหละครับ ที่ทำให้ผมได้อยู่บนนี้นะครับ มันมีความหมายกับผมมากๆเลยนะครับสำหรับ 6 ปีนี้นะครับ I have to thank you to everyone นะครับ แล้วก็ รักทุกคนนะครับ บ๊ายบาย
เย้
Good night ครับ
เป๊กผลิตโชคนะครับ เดี๋ยวเป๊กอยู่บนเวทีก่อนนะครับ เราจะถ่ายภาพร่วมกันนะครับ ขอเชิญนะครับ ในส่วนของผู้ที่ได้รับรางวัลในค่ำคืนนี้ทุกทุกรางวัลที่ยังอยู่กับเราตรงนี้นะครับ ขึ้นมาถ่ายภาพบนเวทีใน ฐานะที่คุณได้ถือรางวัลอันทรง